พี่ถามตรงๆนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตั้งใจจะเรียกเงินเขาจริงไหม
ไม่ตั้งใจค่ะอันนี้ขอกล้าพูดตรงนี้ว่าไม่ตั้งใจที่จะเรียกเงินจริงๆคือตอนนี้ คือต้องยอมรับกับกระแสเลยว่าโอเค ทางร้านอาจจะคิดในแง่เดียวที่ว่าต้องการรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ
อืม
จนอาจจะลืมนึกถึงผลกระทบที่ไม่ว่าจะเกี่ยวกับความรู้สึกหรือใดๆก็ตามนะคะคืออันนี้ทางร้านแน่นอนก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วเราอาจทำให้ทุกคนไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปอันนี้
อืม
คิดว่าเดี๋ยวทางร้านต้องมีทางออกยังไงให้ รู้สึกได้ว่า มันน่าจะไปทำกับทุกฝ่ายแน่นอนแต่เจตนาทางร้านไม่มีคิดที่ว่าจะเรียกเงินเพราะขนาดที่บอกว่ามีคนละเมิดสิทธิบัตรในการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ
อืม อืม
อันนั้นมีความชัดเจนไม่ต้องมานั่งตีความอะไรกันแบบนี้เลยด้วยซ้ำ
อืม
แต่เราไม่เคยเรียกเงินเลย
ไม่ได้ห้ามใครจะทำน้ำแข็งใสเอาชาไทยราดอันนี้ไม่ได้ห้ามแต่
ไม่ได้ห้ามค่ะ
อย่าทำในรูปลักษณ์แบบนี้ก็คือมีคล้ายๆทองเหลืองแบบนี้ ใส่เม็ดไข่มุกแบบนี้ทำรูปทรงให้มันเหมือนเนี่ยอันนี้ห้ามถูกไหม
ไม่ได้ห้ามค่ะคือแค่ห้ามใช้ชื่อ
ไม่ห้ามอีก
<laughs> แค่ว่าไม่
แปลว่าเขาทำอยากทำก็ทำไปแต่ห้ามใช้ชื่อปังชา
ตั้งชื่อ ใช่ คือเราไม่ได้ห้ามคือทุกคนขายทำขายได้คือเราไม่มีเจตนาเลยค่ะเพราะว่าแต่ละร้านจะมีรสชาติเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
คือตอนนี้ คือต้องยอมรับกับกระแสเลยว่าโอเค ทางร้านอาจจะคิดในแง่เดียวที่ว่าต้องการรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ
อืม
จนอาจจะลืมนึกถึงผลกระทบที่ไม่ว่าจะเกี่ยวกับความรู้สึกหรือใดๆก็ตามนะคะคืออันนี้ทางร้านแน่นอนก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วเราอาจทำให้ทุกคนไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปอันนี้
อืม
คิดว่าเดี๋ยวทางร้านต้อง มีทางออกยังไงให้ รู้สึกได้ว่า มันน่าจะไปทำกับทุกฝ่ายแน่นอนค่ะ
เอาอะไรไปพิสูจน์ว่ากรมทรัพย์สินเขาถึงยอมให้เราบอกว่ามันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนึกถึงคำว่าปังชานึกถึงแต่ร้านเราเนี่ยเอาอะไรพิสูจน์
เขาเรียกอะไรการแพร่หลายเราก็ต้องพิสูจน์ว่าเราจำหน่ายมาแล้วกี่ปี
อืม
แล้วก็มีพื้นที่กว้างขวางแค่ไหนไอ้คำว่าแพร่หลายเนี่ยมันไม่ใช่คำว่าทั่วประเทศหรือทั่วโลกนะคะ
อืม
มันคือแพร่หลายในกลุ่มที่บริโภคสินค้าหรือบริการนั้น
ประเภทนี้
เพราะฉะนั้นใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออย่างน้อยพูดคำว่าปังชาในกลุ่มที่เขาบริโภคชาน้ำแข็งใสหรือใดๆเนี่ย
อืม
เขาต้องนึกถึงเรา
อันนี้
ว่าแล้วเรา
คือเราสามารถพิสูจน์ให้กรมทรัพย์สินเขาเห็นได้
ค่ะ นี่คือเอกสารที่ว่าเราจำหน่ายเยอะแค่ไหนมีลูกค้ายังไงใดๆประมาณอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเป็นเอกสารที่เราต้องนำส่งให้กับทางกรมอะค่ะ
อืม จนกระทั่งกรมเขายินยอมให้เราไม่ต้องสละสิทธิ์คำว่าปังชาถูกไหม
ใช่ เอกสารออกมาแบบนั้นนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยเขาไม่ยอมเขาบอกว่าเราต้องสละสิทธิ์แต่เราพิสูจน์จนกระทั่งเอกสารล่าสุด ที่มีผลบังคับย้อนกลับไปวันจดก็วันยื่นก็คือปี65เนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำให้เราได้สิทธิ์คำว่าปังชาถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ตามเอกสารเอาในฐานะตัวแทนจดทะเบียนแล้วรู้เรื่องที่ไปยื่นโนติสเขาไหมอ่ะ
ใช่ รู้ค่ะ คืออย่างนี้ก่อนอย่างที่กระแสที่ออกไปนั่นแหละคือนั่นขออนุญาตเรียงเป็น
อืม
เรียงเลยเนาะ
อืม
ว่าเจตนาของทางร้านเนี่ยคือ ทำยังไงดีอ่ะที่ว่าจะยุติเขาได้
อืม
หนึ่งนะคะกับสองไม่ให้มีใครต้องเสียหาย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มี ประกาศในพื้นที่ของเรา
อืม
คือตอนแรกเขาก็ประกาศในเรื่องสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์เห็นไหมคะเขาก็จะไปแปะของเขาไว้แหละว่าฉันได้นะ
อืม อืม
แต่พอคราวนี้มันเป็นเรื่องของเครื่องหมายการค้าแล้วเราเริ่มจากการโนติสไปเนี่ยแต่ในโนติสอะค่ะ
อืม
เริ่มจากตรงคำว่าเรียนก่อนเลย
อืม
ถ้าทางร้านเขามุ่งหวังที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายอะ
อืม
ต้องระบุชื่อตัวบุคคลไปแล้ว
อืม
นี่เราไม่แม้แต่ขวนขวายว่าใครเป็นเจ้าของ เราใส่แค่คำว่าเจ้าของกิจการเพราะ
อืม อืม
ถ้าในคำฟ้องในช่องจำเลยอ่ะมันจะต้องระบุชื่อคน
อืม อืม
เนื่องจากร้านเขาไม่ใช่นิติบุคคลถูกไหมคะ
อืม
แต่เนี้ยเราเจตนาแค่ว่าจะแจ้งในเรื่องที่ค่ะ
ผมถามตรงๆนะ คือ
ค่ะ
ถ้าจะบอกให้เขาหยุดก็ทำหนังสือไปบอกเราเป็นตัวแทนร้านปังชานะ นี่เราได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าส่งเอกสารแนบไปให้เขาดูว่ากรมทรัพย์สินเขารับรองเรียบร้อยขอให้คุณหยุดใช้นะ
ค่ะ
ก็ แล้วไม่อย่างนั้นอาจจะจำเป็นต้องพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายตามสิทธิ์แค่นี้ไม่พอเหรอทำไมถึงไปคำนวณเงินเสร็จเลย102
ค่ะ
ล้านและถ้าเกิดยังไม่มาตกลงวันละหมื่น คือมันโหดนะ
อันนี้ เนื้อหามันรุนแรงไปเนาะอันนี้ก็คือถือว่าขอโทษแทนที่ขอโทษกับเรื่องเอกสารตัวนี้แล้วกันถือว่า อาจจะเป็นความผิดพลาดของคนออกเอกสารให้เลยก็ได้ค่ะยอมรับผิดแทนกันไปเลยเพราะว่าก็บอกกันไปเลยว่าเป็นทีมเดียวกันนี่แหละ ด้วยความว่าเราคือทางร้านเจตนาสร้างแบรนด์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทางนั้นก็เลยมองว่าทำยังไงที่ทางเขาก็มองว่า ทำยังไงที่มันเขาจะหยุดเร็วอ่ะ
อืม
หรือจะยังไงดีอะอะไรประมาณนี้เขาก็เลยแบบเอาแบบนี้ไปก่อนได้ไหมแต่เจตนาทางร้านไม่มีคิดที่ว่าจะเรียกเงินเนี่ยถึงได้กล้าพูดออกสื่อแบบนี้เลยค่ะว่าเราไม่เคยเรียกเงินใครไม่เคยได้รับเงินใครแม้แต่บาทเดียว
แต่ในจดหมายมันเรียกเลยอ่ะ102
ไม่ว่าจะ
ล้านเอามาจากไหนอ่ะ
ใช่ก็คือพอตรงนี้เนี่ย ทางร้านเขาคือตอนนี้ทางร้านเขามีความเขาเรียกอะไรเจตนาอยากพัฒนาธุรกิจมากๆปั้นแบรนด์แล้วเขาคือเขาก็มีทางต่อยอดของเขาแหละอันนี้ขออนุญาตไม่ก้าวล่วงนะคะ
อืมอืม
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยมองว่า เราแค่มองเขาก็ถามว่าจะคิดยังไงเราก็แค่
อืม
ปกติในฐานการคิดละเมิดเราแค่กำหนดในเงื่อนไขในฐานแต่ตัวเลขเขากำหนดมา
อืม
ยอมรับว่าเขาก็มองโอเคมันคือ2 ล้านเนาะแล้วมันก็แต่ถ้ามันจบอะบาทเดียวเขาก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นการกำหนดไปเนี่ย ก็คงไม่เป็นไรมั้งอันนี้เขาอาจจะคิดน้อยเกินไปทางเราก็ต้องขอโทษด้วยที่ว่า อาจจะ ตามใจที่เขียนลงไป
เขาคือ
ขอโทษอันนี้ขอโทษจริงๆ
หมายถึงว่าเขาคงจะภาคภูมิใจและเห็นมูลค่าของแบรนด์นี้สูงมากๆบอกตัวเลขเรามาเราฝ่ายกฎหมายแล้วก็เขียนไปตามนั้นอย่างนั้นเหรอ
ก็ถ้าตีความง่ายๆก็คืออย่างนั้นเลยค่ะ
พี่ถามตรงๆนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตั้งใจจะเรียกเงินเขาจริงไหม
ไม่ตั้งใจค่ะอันนี้ขอกล้าพูดตรงนี้ว่าไม่ตั้งใจที่จะเรียกเงินจริงๆแต่ก็ไม่ใช่ต้องการที่จะขู่เพื่อให้กลัวอะไรขนาดนั้นแต่แค่ต้องการให้หยุดใช้
อืม อืม
หรือยังไงคุยกัน
อืม
เรียนตามตรงนี้เลยนะคะว่าการที่ทางร้านปังชาเงียบเนี่ย
อืม
เรายังแอบสงสัยเอ๊ะ หรือเราทำอะไรผิดไปวะหรือว่าเขามีสิทธิ์ใช้อะไรตรงไหน
อืม
เพราะว่าอย่างกรณีของทางช้างเผือกเนี่ยเขามีหนังสือตอบกลับมา โอเคว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะเดี๋ยวเขาก็จัดการให้แล้วก็โอเคจบเบื้องต้นตอนนี้เมื่อมันยังไม่ได้ข้อยุติถ้ายังคงมองว่าบริษัทไม่ได้อยากจะใช้ตรงนี้แอนมองว่าใช้ไปแล้วกัน
อืม อืม อ้าว
แล้วต่อไปแล้วแต่แอนมองแอนถึงบอกไงคะว่า
อืม
เมื่อเป็นแบบนี้ทางร้านเขาก็ต้องมีการปรับรูปแบบของตัวเองแล้ว
อืม แต่ว่าคำว่าปังชาเราก็เห็นมันมานาน ถ้าถามพี่ส่วนตัวนะ พี่ก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเฉพาะของใครอ่ะ
ค่ะ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแอนขออนุญาตไม่แสดงความเห็นละกันเพราะว่า
อืม
เข้าใจค่ะคือเข้าใจเลยเพราะว่าในปี61เราก็จดไม่ได้มาแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราจะทำกันยังไงเนี่ย
อันนี้บอกว่ารอทางร้านเลยค่ะแอนว่าไม่นานนี้หรอกเขาขอเวลาคือไม่อยากให้เขาต้องออกมาพูดแล้วมันเคลียร์ไม่จบ
อืม
เขาอยากจะมาพูดทีเดียวแล้วมันจะจบทุกประเด็นแล้วก็แอนคิดว่ามันน่าจะโอเคกับทุกฝ่ายด้วย
อืม และข้อสำคัญไอ้การไปเรียก102 ล้านเนี่ยมันเจ็บปวดนะ
คือถึงบอกว่าตอนนี้ขออนุญาตตัดประเด็น102 ล้านออกแอนว่ามันจะน่าจะคุยกันแล้วจบง่ายมากๆคือเราหลักก่อนเลยว่า ไม่เรียก
ไม่เรียก
สอง
อืม
สอง อย่างที่แอนบอกว่ามันน่าจะมีทางออกกับทุกฝ่ายแต่แอนไม่อยู่ในอำนาจที่จะพูดได้
อืม อืม
แต่แค่รู้ว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่โอเคสำหรับทุกคน
อืม
เท่านั้นเองอะค่ะแต่คือที่พูดเนี่ยต้องการให้ทุกคนให้เข้าใจแล้วเห็นใจกับทางร้านแล้วก็เจ้าของแบรนด์เขาอะนะคะ
อืม อืม
ว่าคือมันคือความภูมิใจของเขาแหละ
อืม
ทุกคนอาจแอนก็แบบแรกแอนไม่ได้เข้าใจ ไม่ได้อินอะไรกับเขาประมาณนั้นหรอก
อืม
แต่คือพอฟังเขาแล้วถึงได้เข้าใจว่าเขาภูมิใจในตัวนี้ของเขามากแล้วเขาต้องการชู
อืม
ชูเมนูชาเขานั่นแหละเพราะชาของเขาเนี่ย1 2 3 4นะเขาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วถ้าสังเกตคือเมนูชาของเขาอ่ะจะเยอะเพราะฉะนั้นเลยคือ ปังคือต้องการให้มีชื่อเสียงทางด้านชาปังชาแค่นั้นเองค่ะ
อืม คือเหมือนกับว่าชาไทยกลิ่นเฉพาะที่มันให้มันปังไปอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆจริงๆ ก็ถึงมันจะถ้าโลโก้ถ้าลองไปดูมันจะมีทั้งปังชา ชาไทยดังไกลระดับโลกหรือใดๆอะค่ะ